สำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง ขอสรุปผลการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง โครงการทะเบียนเกษตรกร และบริหารจัดการสารสนเทศการเกษตรด้านพืช โดยดำเนินการจัดเก็บและปรับปรุงข้อมูลเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน และการจัดทำผังแปลงเกษตรกรรมดิจิทัล เพื่อตรวจสอบพื้นที่ตามกิจกรรมการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร และบริหารจัดการสารสนเทศการเกษตรด้านพืช รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การรับขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เป้าหมาย สี่พันสิบสอง ครัวเรือน ดำเนินการแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่สาม สอง การวาดผังแปลง เป้าหมาย ห้าร้อยสามสิบสอง แปลง ดำเนินการแล้ว ห้าร้อยสี่สิบ แปลง คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่แปด ซึ่งการมีข้อมูลในทะเบียนเกษตรกร จะช่วยให้เกษตรกรได้รับสิทธิ์ในการสนับสนุน ความช่วยเหลือ และบริการจากภาครัฐ อีกทั้งภาครัฐสามารถใช้ข้อมูลเพื่อวางแผนพัฒนาการเกษตร ส่งเสริมการผลิต และบูรณาการข้อมูล ระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สอง โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่อง หรือ Smart Farmer ดำเนินการจัดเวทีถ่ายทอดความรู้ พัฒนาสมรรถนะเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer จำนวน สิบ ราย ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคของแต่ละรายในกิจกรรมของตนเอง ให้ความรู้แก่เกษตรกรถึงข้อมูลการปรับตัวในการรับมือกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงต่อภาคการเกษตร และการตระหนักรู้ถึงการไม่เผาในพื้นที่การเกษตร รวมถึงการนำเอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม สาม โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ เพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิต โดยเวทีมีการจัดเก็บ วิเคราะห์ และประมวลผลข้อมูลของกลุ่ม และสมาชิกกลุ่มจำนวนหนึ่งครั้ง พร้อมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่เกษตรกรจำนวน สอง ครั้ง ซึ่งกลุ่มแปลงใหญ่ได้รับความรู้ในการจัดการแปลงจากผู้มีความรู้ในกลุ่ม และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ซึ่งแปลงใหญ่ที่เข้าร่วมโครงการคือ แปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่ง แปลง ได้แก่กลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังตำบลโนนตาเถน
สี่ โครงการส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day จัดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดขึ้นณที่ทำการบริษัทแปลงใหญ่ข้าวหลุมข้าวจำกัด บ้านท่ากระสัง ตำบลหลุมข้าว อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้สำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง ได้นำตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และเกษตรกรผู้นำจำนวน แปด รายเข้าร่วมกิจกรรม จากโครงการดังกล่าว สำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง นำทีมโดย นายโกวิทเพียรแก้ว เกษตรอำเภอโนนแดง และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้แก่เกษตรกร จำนวน หกสิบห้า หมู่บ้าน ของอำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เกษตรกรเกิดการตระหนักรู้ และปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบปลอดการเผาในพื้นที่ทางการเกษตร
ห้า โครงการส่งเสริมการจัดการสุขภาพพืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้
หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาสมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน หรือสจช ตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ผ่านกระบวนการถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการศัตรูพืช โดยวิธีผสมผสานแก่สมาชิกศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านหนองไผ่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนตาเถง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา จำนวนหนึ่งครั้ง เกษตรกรเป้าหมายจำนวน สิบ ราย สอง กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยี ด้านการจัดการดินและปุ๋ยแก่สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน บ้านหวาย ตำบลสามพะเนียง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา จำนวนหนึ่งครั้ง เกษตรกรเป้าหมายจำนวน สิบ ราย พร้อมทั้งสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สำหรับขับเคลื่อนการดำเนินงาน และจัดทำแปลงเรียนรู้การผลิตแหนแดงจำนวนหนึ่งแปลง หก
โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ดำเนินการเสริมสร้างศักยภาพ เกษตรกรผู้นำตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรจำนวน สอง ครั้ง เกษตรกรเป้าหมาย สิบ ราย พร้อมทั้งกิจกรรมศึกษาดูงานจำนวน หนึ่ง ครั้ง ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ร่วมกัน และพัฒนาเกษตรกรให้มีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทอดการเกษตรต่อไป เจ็ด การจัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายสปกและแปลงใหญ่ ระดับอำเภอดำเนินการครบแล้วทั้ง สี่ ครั้ง เพื่อให้คณะกรรมการได้ร่วมกันวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินงานของสปกและแปลงใหญ่ การบริหารจัดการ การวางแผนและขับเคลื่อนการดำเนินงาน พร้อมสรุปผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอโนนแดง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลโนนตาเถน อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา
เจ็ด โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน ดำเนินการจัดประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอ โดยมีนางสาวรัคนาศรีหมาศนายอำเภอโนนแดง เป็นประธานดำเนินการจัดขึ้นจำนวน สอง ครั้ง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอ การวางแผนปฏิบัติงานประจำปี จัดเก็บ รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และติดตามความก้าวหน้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ให้เป็นปัจจุบัน และสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างยั่งยืน
แปด โครงการพืชที่ชอบดินที่ใช่สู่รายได้ที่ยั่งยืน เป็นนโยบายและโครงการของจังหวัดนครราชสีมา โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร มีรายได้ที่มั่นคงในระยะยาว แก้ไขปัญหารายได้ที่ไม่มั่นคงและไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายในครัวเรือนของเกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์และรับสมัครเกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน เจ็ดสิบ ราย แบ่งเป็น หนึ่ง เกษตรกรต้นแบบตำบลละ หนึ่ง ราย รวม ห้า ราย สอง อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือ อกม หรือเกษตรกรทั่วไปหมู่บ้านละ หนึ่ง ราย รวม หกสิบห้า ราย รวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบ ราย
การขับเคลื่อนโครงการดำเนินการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการภายในจังหวัดนครราชสีมาที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ หน่วยงานพัฒนาที่ดินดำเนินการตรวจวิเคราะห์ดินให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ หน่วยงานตรวจบัญชีสหกรณ์ดำเนินการจัดอบรมการทำบัญชีครัวเรือนอย่างถูกต้อง เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสร้างรายได้อย่างพอเพียง
การพัฒนารูปแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายเชิงพื้นที่ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี และนวัตกรรมการเกษตร ด้าน บี ซี จี สู่ชุมชน เป็นโครงการที่มีหน่วยงานร่วมบูรณาการ ได้แก่ กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง สำนักงานส่งเสริม และพัฒนาการเกษตรที่ สี่ จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดนครราชสีมา สถานีพัฒนาที่ดินนครราชสีมา ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ สาม จังหวัดนครราชสีมา และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโนนสูง โดยดำเนินการจัดเวทีชุมชน ให้แก่สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลัง ตำบลโนนตาเถนจำนวน สามสิบ ราย ซึ่งเวทีที่ หนึ่ง ดำเนินการจัดเวทีชุมชน เพื่อค้นหาความต้องการหรือ pain point ของพื้นที่ เวทีที่ สอง จัดเวทีเพื่อถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวข้องกับพืชมันสำปะหลัง เวทีที่ สาม จัดเวทีเพื่อสรุปผลการดำเนินงาน และร่วมกันหาแนวทางการพัฒนาต่อไป พร้อมจากทำแปลงเรียนรู้การบริหารจัดการพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตมันสำปะหลัง โดยมีเกษตรกรต้นแบบแปลงเรียนรู้คือ นายสำราญ ชัยชนะ พื้นที่แปลงเรียนรู้รวม สี่ ไร่ สอง งาน ที่ตั้งแปลง หมู่ที่ แปด ตำบลโนนตาเถน อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา โครงการมอบเงินล้าน รับขวัญหลานย่าโม จังหวัดนครราชสีมา เป็นโครงการและนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้แม่และเด็กแรกเกิดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ปลูกไม้มีค่าทางเศรษฐกิจ ไม้ยืนต้น เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับเด็กแรกเกิด สร้างรายได้ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจในระยะยาว และเพิ่มพื้นที่ป่า ลดโลกร้อน ส่งเสริมโภชนาการ และการวางแผนครอบครัว สำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง มีจำนวนเด็กแรกเกิดตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่สิบห้า ราย โดยมีครอบครัวที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้า ราย และได้รับการสนับสนุนพันไม้ยืนต้นเรียบร้อยแล้ว
สรุปผลการเบิกจ่ายประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง งบดำเนินงาน ครั้งที่ หนึ่ง สี่หมื่นแปดพันห้าสิบห้า บาท ครั้งที่ สอง สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท รวมงบประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท เบิกจ่ายแล้ว เก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง งบบริหารจัดการ ครั้งที่ หนึ่ง หกหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ครั้งที่ สอง หกหมื่นหกพันแปดร้อย บาท รวมงบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหกร้อย บาท เบิกจ่ายแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหกร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย